เออเออ
มาดูของตัว APO เมื่อวานใช่ไหมที่เข้าตลาดหลักทรัพย์มาวันแรกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเปิดเปิดแรงเหมือนกันนะเปิดไปก็ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการ
ครับ ครับ
ย่อตัวลงมานะฮะสำหรับ APO นะฮะตอนแรกเปิดไปนู่นนะฮะสองบาทปลายๆเลยนะ อ่าแล้วก็เนี่ยขึ้นไปที่สองบาทแปดสิบกว่านะครับจากราคา
อืม
IPO เนี่ยเก้าสิบเก้าสตางค์
ครับ
นะก็ถือว่าเปิดได้ร้อนแรงแล้วก็ตอนท้ายๆเนี่ยแน่นอนแล้วครับก็มีการขายทำกำไรกันออกมาก็แต่ราคาเมื่อวานก็ยังปิดสองบาทสิบสองสตางค์ก็ยังสูงกว่า
ครับ
IPO ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อะ
ใช่ใช่ครับ
ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวของ
ใช่ครับ
APO นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะเปิดคือเปิดเนี่ยไม่ได้กระโดดมากนะแล้วก็จากนั้นค่อยๆขึ้นไปก่อน
โอ้
อ่าแล้วแล้วจากนั้นก็ปรับตัวลงมาอันนี้ก็เป็นลักษณะคุณลักษณะของ
ก็ครับ อืม
IPO แหละมันจะขึ้นแรงหน่อยเวลาลงก็อาจจะลงแรงในวันแรกนะครับแต่วันนี้ถ้าดูกับพริบเบื้องต้นคุณธนชัยครับยังไปต่อได้อยู่นะ
ครับ ก็บวกมาแค่ประมาณสองช่องเมื่อวานปิดปิดปิด
อ่าครับ
สองจุดหนึ่งสองตอนนี้สองจุดหนึ่งหก
อืมอืม ครับ
นะครับ พีอี
อืม
ณ ราคาปิดเมื่อวานนี้อยู่ที่ประมาณ
ครับ
ห้าสิบห้า เท่าได้
อ่านะครับ
นะครับก็สัปดาห์แรกไม่ต้องห่วงครับ
ครับ อือฮึ <laughs> อ่า
เทรดกันให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวว่าตลาดหลักทรัพย์จะมาจับติด cash balance อะไรต่างๆอ่าไม่โดนครับไม่โดนสัปดาห์นี้ยังได้เต็มที่เลย
เออไม่โดนใช่ไหมฮะ อ่าไม่โดนนะ อ่านะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับสำหรับตัวของ
นะครับอ่า
หุ้นน้องใหม่ก็คือบีพีเอส
ครับ
แล้วก็ตัว APO เนี่ยเมื่อวานทางผู้บริหารเองนะครับคุณสิคุณสิทธิภาสอุดมผลกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ APO เองก็บอกว่าไอ้เงินที่เราระดมทุนได้ในครั้งนี้นะฮะก็จะมีการหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะตกอยู่เหลือประมาณสักเก้าสิบสองล้านบาทคือเขาระดมทุนไปเก้าสิบเก้าล้านบาทนะครับก็จะหักค่าใช้จ่ายต่างๆก็ประมาณสักเหลือประมาณสักเก้าสิบสามล้านบาทเนี่ยฮะก็จะนำไปใช้ในแง่ของการปรับปรุงประสิทธิภาพเครื่องจักรในกระบวนการผลิตนะครับในแง่ของการผลิตน้ำมันปาล์มดิบนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ
ครับ อืม
โดยเบื้องต้นนะครับก็จะมีการรับรู้ผลบวกนะครับจากต้นทุนที่ลดลงเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่งบปีสองพันหกสิบแปดเป็นต้นไปก็คือปีหน้านะครับต้นทุนลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในแง่ของการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ต่อยอดธุรกิจที่เป็นต้นน้ำและปลายน้ำในอนาคตอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการใช้เงินระดมทุนที่ได้มาประมาณสักเก้าร้อย เก้าสิบกว่าล้านบาทนะครับแล้วก็จะเห็นผลปีหน้าเนี่ยเอาอันดับแรกก่อนเลยต้นทุนลดไป
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับสำหรับภาพรวมในปีนี้นะครับทาง
ครับ
ซี อี โอ บอกว่ามั่นใจนะครับว่า APO เนี่ยจะ มีรายได้เนี่ยดีกว่าปีก่อนนะครับเนื่องจากว่าปีก่อนเนี่ยครับเขามีรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทแล้วก็กำไรสุทธิปีที่แล้วนะครับ สิบสองจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับรวมถึงมีการตั้งเป้าหมายนะครับในงานจัดหาวัตถุดิบเข้าสู่ระบบเพิ่มขึ้นนะฮะไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันหกสิบหก ที่อยู่ประมาณสัก สองแสน ตันนะครับหรือว่าปีนี้ก็จะประมาณสัก
อืม
สองแสนสามหมื่น ตันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะวัตถุดิบของเขาคือปาล์มดิบครับคุณธนชัยครับ
ครับ อ๋อครับผมครับ
ก็พยายามที่จะจัดหาเข้ามานะครับเพื่อให้สอดคล้องกับผลผลิตปาล์มในรอบปกตินะครับแล้วก็ จะมีผลในแง่ของ supply ที่เกิดขึ้นนะครับหลังเอลนีโญในช่วงเมื่อ สาม ปีก่อนนั่นเองนะครับเอาง่ายๆคือเขาต้องตุนเรื่องของปาล์มไว้ก่อนไงเพราะเนื่องจากว่ามันมีประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ผลผลิตปาล์มเนี่ยออกมาได้ไม่เต็มเป็นเต็มหน่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเงินนะฮะเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะไปล็อกเรื่องของวัตถุดิบไว้ได้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของ
ครับผม อื ม
อัตรากำไรเนี่ยก็อาจจะมีมากขึ้นหลังจากที่ต้นทุนลดลงไปแล้วนะครับแล้วก็มีการมองนะครับว่าสำหรับภาพรวมของ น้ำมันปาล์มดิบนะครับยังมองว่าจะมีการขยายตัวประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็ตลาดน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์นะครับยังมีการขยายตัวได้ สิบถึงสิบ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์มดิบน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์นี้ก็คือตัวของ บี ร้อย นั่นเองฮะหลายคนอาจจะจะไม่ค่อยคุ้นว่าน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์มันเป็นไงก็คือ
ครับ
บี ร้อย ที่เอาไปใช้เติมไบโอดีเซลครับคุณนายชัยครับบี
ครับผมครับ
ร้อย นั่นเองฮะแล้วก็หลายคนก็เอาไปเติมที่ไปไบโอดีเซลที่ B เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเป็น ในส่วนของน้ำมันปาล์มนะครับเพราะว่าของเขามีสองส่วนนะฮะปาล์มกินกับปาล์มใช้นะครับปาล์มกินก็คือน้ำมันปาล์มดิบที่เอาไปสู่โรงงาน
ครับ
ที่ กลั่นเสร็จปุ๊บนะฮะบีบเสร็จปุ๊บก็ส่งไปที่ โรงงานที่ ขายเกี่ยวกับน้ำมันปาล์มนะครับเป็นปลายน้ำอย่างที่ชัดเจนของเขาลูกค้าสำคัญก็คือน้ำมันพืชมรกตหลายคนรู้จักดีอันนี้เขาส่งให้มรกตนะน้ำมันปาล์มตัวนี้
อ๋อครับผมครับครับ ครับ
ตัวของ แบรนด์มรกตเองเขาก็ไปผ่านกระบวนการแล้วก็ทำเป็นขวดมาขายให้เรานะในในปัจจุบันนั่นเองนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็เป็น
อืมครับผม
บี ร้อย อันนี้ก็ส่งให้กับพวกโรงกลั่น
อืม
หรือว่าปั๊มน้ำมันที่เอาไปผสม ในแง่ของไบโอดีเซลอันนี้ก็เป็นอีกส่วนที่จะเติบโตประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในแง่ของภาพรวมในแง่ของตลาดน้ำมันน้ำมันปาล์มดิบจริงๆเนี่ยก็เฉลี่ยได้เติบโตประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับในแง่ของธุรกิจนะครับแล้วก็เมื่อวานก็ร้อนแรงสำหรับ APO นั่นเองนะครับ